สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ผมขอหน่อยนึงเฮียเป็นไงบ้างพี่ล่าสุดครับอัปเดตหน่อยเรื่องของเหนือเพชรการฟิตซ้อมการเตรียมตัว
ครับผม ก็ คือเด็กเด็กขยันมาก
ครับ
นะครับ เด็กขยันมาก เด็กสู้นะครับ สู้ซ้อม แล้วก็มีความตั้งใจมากครับ
ก็เด็กแบบนี้เฮียชอบอยู่แล้ว
ก็คือ
เด็กที่ขยันใจสู้เนี่ยเฮียชอบอยู่แล้ว
ใช่ฮะ คือเขาขยันใจสู้ นะครับ
แล้วน้องปรับตัวได้
ก็คือเขามีความตั้งใจ และเขาอยากจะเป็น เขาอยากจะได้อยากจะเป็น ครับ
ไฟแรกอย่างที่เฮียก็เคยบอกแล้วว่าดูน่าชนะได้
ไม่ใช่ไฟแรกมันชนะ 100% ครับ
เอา 100% ใช่ไหม
ไฟแรกเนี่ยชนะ 100%
ครับ
แต่เสือมันหิ้วไปเฉยๆเพราะมวยมันไม่แพ้
ครับ ครับ
แต่ว่า สังคมมวยชอบเอาเปรียบกัน
อือฮึ
ไฟนี้ที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะสังคมมวยเอาเปรียบกัน ไฟนี้ยังเกิดขึ้น
ไฟนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อความยุติธรรม
ถ้า ใช่
ครับ
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์แบบคุณเอาราคาไปกินมวยต่างจังหวัดเนี่ย เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เกิดขึ้น เพราะคุณเอาราคาไปกินมวยต่างจังหวัด ผมว่าคนหนึ่งแอนตี้เรื่องพวกนี้ ไฟนี้ถึงเกิดขึ้น ครับ
เฮียก็ชอบความถูกต้อง
ค
หลายคนก็ชอบความถูกต้อง
ือความถูกต้องทำให้สังคมพัฒนา ความเห็นแก่ตัว ทำให้คน ที่ต่ำกว่าเขาจะแย่ลงแย่ลงแย่ลง มันจะรวยอยู่กลุ่มเดียว ใช่ป่ะครับ ความถูกต้องทำให้สังคมมันพัฒนาขึ้นพัฒนา
ครับ ไฟนี้เฮียเห็นข้อบกพร่องของน้องจากไฟก่อนด้วย ดูว่าน้องต้องเติมอะไรบ้างครับ
คือจริงๆน้องไม่มีข้อบกพร่องเลยนะไฟที่แล้ว
ครับ ครับ
แต่อาวุธเขาเบาแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
แต่ครั้งเนี้ยซ้อมดีอะไรดี ผมคิดว่า
การเตรียมตัวดีกว่าเดิม
ดีแน่เลย แล้วผมพูดได้เลยนะ ไฟเนี้ย น้ำหนักน้องเขาขึ้นมาอีก3 โลเขาจะใหญ่ขนาดไหน
อ้าวแล้วพิกัดเท่าเดิมไหมครับ
ใช่ครับพิกัดเท่าเดิมนะครับ
124เท่าเดิม
124เท่าเดิม
อ้าวแล้วน้องจะทำลงเหรอครับ
เราขึ้นมาอีก3 โลจะใหญ่ขึ้นอีกแค่ไหน
แล้วน้องจะทำลงเหรอเฮียลง
ได้ครับ
แต่จะแน่นขึ้น
หัวใจน้องผมบอกหัวใจน้องเขาเพชรนักมวยถ้าหัวใจเพชรทำน้ำหนักได้แน่นอน
อ๋อ
คนเราเนี่ยถ้ามีความตั้งใจ อะไรมันก็สู้ความตั้งใจไม่ได้
ครับเริ่มทำกี่วันก่อนชกอะเฮีย
แล้วผมพูดเลยว่า ก็3 วัน
3วันก่อนชก
ใช่ คือขึ้นมา3 โลเนี่ยเขาทำน้ำหนักแค่4 โลกว่าเอง ไฟที่แล้วเขาแทบจะไม่ทำเพราะอะไรเขารู้ตัว3 วัน
ครับ
แล้วไฟเนี่ยเขาซ้อมเป็นเดือน
อือฮะ
และน้ำหนักตัวขึ้นมาอีก3 โลเนี่ย
ครับ
ผมขึ้นว่าขึ้นไปเวทีใหญ่ๆขนาดไหน วันนั้นนะเขาใหญ่แค่ไหน
อือฮะ
แล้ววันนี้เขาใหญ่ๆจากกว่าวันนั้นอีกเท่าไหร่ เนี่ยผมถึงบอกว่าผมไม่กลัวหน้าเสือ
ปกติแล้ว ครับ ครับ
เพราะงวดนี้ผมได้ใหญ่
เพราะว่าขุนไปเต็มที่เลย
ใช่
อ่าฮะ
ใหญ่มากผมพูดเลยใหญ่มาก
ปกติแล้วอธิษฐานเป็นความรู้เฮียวันสุดท้ายที่รถเสร็จเนี่ยถ้าน้ำหนักผ่านแล้วให้กินข้าวไหม
กินครับ
อ๋อไม่ให้อด
กินเพื่อไม่ให้เขาโหยไม่ให้เขาอด
แล้วตื่นมาก็ไปทำน้ำหนักอีกสักนิดๆหน่อย
ให้เขานอนหลับ ใช่ ก็อย่างไฟที่แล้วอะครับ เด็ดดวงเล็ก
ครับ
ไปเกินกี่ปอนด์ครับ
อ๋อเยอะอยู่ครับ
4 ปอนด์
ใช่ครับใช่ครับ
4 ปอนด์ทำทีเดียวหรือเปล่า ทำทีเดียวแล้วขึ้นตาชั่งผ่านเลย
ที่เจอกับฟ้ามีชัยอ่ะ
เทคนิคใครเทคนิคมัน ทุกอย่างมันมีประสบการณ์ที่จะสอนเราต้องทำแบบไหนแบบไหน
แต่ของเฮียไม่ให้อด
และขึ้นไปเนี่ยใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากใช่ป่ะเทคนิคการทำมวยต่างๆพวกนี้มันต้องมี ใช่ไหมแล้วผมพูดเลยว่าครั้งเนี้ย เหนือเพชรใหญ่มาก ใช่ไหมแล้วผมพูดเลยว่าครั้งเนี้ย เหนือเพชรใหญ่มาก
สวัสดีครับสุดท้ายฝากไว้ด้วยนะครับพักยกเอกชุมพรเอาไว้ออกตัวหน่อย add ไลน์ไปนะครับ @aek86 ครับใส่ at ข้างหน้าตัว A ตามด้วยตัว E แล้วตามด้วยตัว K นะครับใส่เลข8กับเลข6เข้าไปครับเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของความมั่นคง ผมการันตีให้เอง 1,000,000%พักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติฝากไว้ด้วยนะครับ @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะทางพี่ไฟเตอร์นะคะน่ารักมากเลยเจ้าของแบรนด์นวมแล้วก็เป้านะคะมีครบทุกอย่างทุกอุปกรณ์นะคะส่งมาให้พลอยลองใช้แล้วก็ feel แบบอ๋อชอบหนังมากแบบหนังหอมๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทนนะคะไม่ขาดง่ายแล้วก็ไม่ลอกแน่นอนค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่เริ่มจะเรียนมวยนะแนะนำนะคะให้พกส่วนตัวเป็น private ไปเลยนะคะพกเอาไว้อุ่นใจนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราใช้คนเดียวเราจะไม่เหม็นเนาะแล้วก็ใครนะคะที่อยากได้เป้านะคะไปเรียนที่บ้านนะคะแนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะไฟเตอร์อันนี้ก็เป็นที่ safe นะมีครบที่นี่มีครบนะคะและอีกอย่างหนึ่ง สาวๆคนไหนนะคะที่จะสั่งซื้อนะคะบอกทางเพจพี่ไฟเตอร์เขาได้เลยว่ามาจากแพรพลอยขวาท่อนสูงนะคะคุณจะได้ส่วนลด 20% แกหาที่ไหนไม่ได้เลยนะเว้ยหนังดีขนาดเนี้ย นี่คือเอาไปออกงานทุกงานเลยนะคะเฮ้ยแล้วเขามีกางเกงมวยด้วยนะ อยากได้แบบคำว่าอะไร fierce fierce นะคะใส่ไปได้เลยนะคะเขาปักให้มีลายมีสีครบทุกสีนะคะอยากได้แบบแนวไหนคือ จัดได้หมดนะเพราะฉะนั้นฝากทางเพจด้วยนะคะบ๊ายบาย